ถ้าไล่เขาคักๆนี่เลขมันสิมาตัวนี้ล่างนี่มันมีอยู่5ตัว1 2 4 5 6ถ้าเฮามาจับ
โอ้เสียงพัดลม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนะครับ มาถึงแล้วครับผม ปู่วาปีโอ้เดี๋ยวปู่อยู่พอดีเลยครับผม ครับท่านผู้ชมไปหาปู่กันครับปู่อยู่พอดีเด้อครับเด้อนะครับขออนุญาตถ่ายเห็นเฉพาะบางส่วนของปู่เท่านั้นนะครับผมนะครับท่านใดที่มีปากกาก็เตรียมปากกาจดด้วยครับเด้อนะครับผม
สาธุสาธุสาธุ
พวกผมมาแต่เนิ่นๆจังซี่แหล้วเนาะ
แมน
ที่อยู่ในศาลามือฝนสิตกกันเนี่ย
เมื่อฝนสิตกเจ้ามาบุญ เอาหยิบมาเนี่ยหยิบมาเนี่ย หลังเลขออกเด้อค่อยนับเบิ่งก่อน1 2 3 4เจ้ามามือที่4มือนี่16 17 18 19เจ้าก็มามือที่4อีก
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
มือนี้ก็มาตรงกับมือวันมือที่4 4มือหลังเลขออกนับแล้วก็4มือ
สี่มือคือเก่า
แม่น
ครับ
มันเป็นเลข ความฝันจักที่ให้เบิ่งเอาเด้อ
ในงวดนี้ปู่จะให้เป็นเลขความฝันแล้วก็เป็นเลขสูตรปู่คือเก่าครับ
เลขสูตร เอาเลขสูตรเฮาดีเดินดี
งวดบางหันของปู่เลขสูตร
แม่น
เขาเนาะ
เลขสูตรเด้อที่เขียนไว้ให้เด้อ บนมันสิมีอยู่ตัวนี้เลขสูตรนี่ บนมันสิมี8กับ3นี่บนล่างมันสิให้2สูตรเด้อ ล่าง0กับ1ถ้าไล่เขาคักๆนี่เลขมันสิมาตัวนี้ล่างนี่มันมีอยู่5ตัว1 2 3 4 5มันสิมีตัวนี้นำ4 5 6ถ้าเฮามาจับ
โอ้เสียงพัดลม
แต่จับคู่ล่างเด้อปู่จับให้เด้อคู่ล่างคู่ล่างมันสิมีว่าเอาดอก0 1แต่มักคักๆคือมักตัวนี้04 05 06 16นั่นคัด
ตรงกับป้ายแดงอีก
เนี่ยว่าเลขมันคือได้ตัวเดียวกันที่ปู่มักตัวใดที่สีวงให้เด้อ มักตัวนี้ เอา3คู่เนาะเลขล่างเนาะเอา นี่เลขล่างเนาะนะเลขบนมัน เอานี่เอาเลขล่างออกไปก่อน เอาออกไปซะนี่เอาจับไว้นะ บนเด่น8กับ3 8 3จับคู่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ก็ยัง0 8 0
ศูนย์คือที่มาทั้งบนทั้งล่างครับปู่
8 1เนี่ยที่มักที่สุดเลยนี่80กับ81ให้วงบ่
ครับ
ถ้าเลข3ตัวจับคู่ครับเอาให้ตัวหนึ่ง
780
แม่น
ตัดตัวนี้เป็น80
เรื่องกันนะ เขาว่า8บ่มาแต่ว่าอาตมาว่ามา
ครับผม สำหรับเลขตัวนี้เป็นเลขสูตรบ่ครับปู
เลขสูตรมันมี2สูตรแต่เลข4กับเลข5มันสิบ่มามันสิมา7กับ0มาแทนกับ1
ของงวดวันที่1 มิถุนายน 2564เนาะปูเนาะ
แม่นอ้าว
เขียนให้นะครับ
1 มิถุนายนมันตัวไหนของตัวนอกตัวมอก
ตัวนอกครับ
ย่อนอกเนาะ เนาะ
64
6
ปู่วาปี
64อ้าว
อันนี้เลข8เด้อปุ๊บ
เลข8เลข8ครับเลข8บนนี่นี่บนเด่น8กับเด่น3
ปู่วาปี
เราปูครับผมปูงวดนี้ปูมีวิ่งเห็นนั่นบ่ครับผมมีเลขวิ่งบ่ครับสำหรับสูตรของปูนี่ครับผม
เลขวิ่งมีนี่อ่ะมาสิเอา
อันนี้ล่าง
อ่ะจัดให้เนาะ
สองคนเอาคู่กันเลย
วิ่งนี่ก็ได้ครับปู
เอาไปคู่กันเลยครับ
อ่ะวิ่งล่างเนาะโอ้
วิ่งนี่วิ่งล่างอย่างเดียวบ่ปู
ตัวนี้วิ่งล่างเด้อ
ครับวิ่งล่าง
วิ่งล่าง ให้0ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียวโคโล
วิ่งบนมาเนี่ย
วิ่งบนครับ
3เอ้าตรงกันระบาดนี่พี่น้อง 03แต่บนล่างครับผม ล่มแห้งครับมาสรุปตัวเลขของปู่วาปีนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่ตามตัวเลขของปู่วาปีอยู่นะครับผมสำหรับงวดวันที่1 มิถุนายน 2564นะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเอามาสรุปตัวเลขนะครับผมนะครับชุดนี้มีทีเด็ดนะครับผมสำหรับปู่วาปีนะครับงวดวันที่1 มิถุนายนนะครับผมปู่วาปีนะครับผมให้บนมาเลยนะครับผมบนเด่นบนมาเลยนะครับเด่นบนมาเลยก็คือ83นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเด่นบน83นะครับเด่นกว่านั้นอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมปู่วาปีให้3โตมา1เม็ดเลยนะครับผมเม็ดเดียวเลยนะครับหางเดียวเลยนะครับผมนะครับ 780 นะครับ 780 นะครับ สำหรับ 2 ตัวนะครับผม 2 ตัวปู่วาปีจับให้นะครับผม 81 80 38 นะครับผมนะครับ ที่เด็ดกว่านั้นครับท่านผู้ชมนะครับผม ปู่วาปีวิ่งบนนะครับ วิ่งบนตัวเดียวเลยนะครับผมนะครับ วิ่งบนตัวเดียวคือวิ่ง 3 นะครับผม วิ่งบน 3 เลยนะครับผมนะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายน 64 นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม ต่อมานะครับผม ล่างนะครับผม ล่างนะครับผมนะครับ ตัวเด่นของล่างนะครับผม ของปู่วาปีงวดนี้นะครับผมนะครับ ค่อนข้างที่จะหลายขึ้นมานะครับ เด่น 0 นะครับผม แต่ก็ให้จับคู่เอานะครับ มีตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามาทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมนะครับ 5 ตัวนะครับ มี 0 มี 1 มี 4 มี 5 มี 6 นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ สำหรับตัวที่น่าจะเข้าจับคู่ได้ที่สุดนะครับ ปู่จับให้นะครับผมนะครับ นี่คือปู่จับให้เด้อนะครับผม ปู่จับให้ 04 05 06 16 นะครับผม ก็คือจับอยู่ในชุดนี้นะครับผม ชุดเด่นล่างนะครับผม ชุดเด่นล่างมีอยู่ 5 ชุด 5 ตัวนะครับ ปู่วาปีจับให้นะครับ 0 1 4 5 6 นี่คือจับให้ 04 05 06 16 นะครับผมนะครับ เด่นกว่านั้นอีกครับท่านผู้ชมนะครับผม ปู่วาปีนะครับ เม็ดเดียวเหมือนเดิมนะครับผม วิ่งล่างนะครับผม วิ่งล่างให้เม็ดเดียวเลยครับผม วิ่งนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดสายขยันนะครับเด้อนะครับ ให้มา 0 นะครับผมนะครับ ให้มา 0 ตัวเดียวโคโลเลยครับท่านผู้ชมนะครับผม อ่ะ สำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอได้ก็แคปเด้อครับผมนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่แคปหน้าจอได้แคปได้เลยนะครับผมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากสิร่วมนะครับผมนะครับ ร่วมสมทบทุนนะครับผมนะครับ เป็นค่าน้ำใจกับปู่วาปีนะครับผม ก็เลขที่บัญชีที่ท่านผู้ชมรับชมเห็นอยู่นะครับเด้อ ธนาคารออมสินนะครับผมนะครับ เลขที่บัญชี 02030084079 8 นะครับผมนะครับท่านผู้ชมนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรของปู่วาปีนะครับผม เบอร์โทรเบอร์นี้เด้อครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ 0619752727 นะครับผม อ่ะ ท่านผู้ชมนะครับผม ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับปู่วาปีงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นะครับผมนะครับผมนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเด้อครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง